คุณไอซ์รักชนกเนี่ยก็จะต้องไปสู้มาตรามหนึ่งหนึ่งสองแต่ผู้หญิงคนนี้นะคะกลับไปทวิตเตอร์ว่านะคะการที่เราขาดแคลนวัคซีนเนี่ยเป็นเพราะรัฐบาลเนี่ยนะคะร่วมกับสถาบัน เธอยังบอกให้คนไทยนะร่วมกันใส่ชุดสีดำเพื่อที่จะไว้ทุกข์ให้กับสถาบันอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบปากของคุณเองนะคะปากที่เกิดมาพูดสิ่งดีไม่เป็นเป็นพิษกับตัวเอง
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าใกล้เข้ามาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันชี้ชะตานะคะของคุณไอซ์รักชนกค่ะโดยศาลเนี่ยจะอ่านคำพิพากษาในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะในคดีเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะคุณผู้ชมแต่คุณไอซ์เนี่ยเขาบอกวันนั้นเนี่ยมันมีการประชุมสภาค่ะจะต้องขอศาลเนี่ยเลื่อนออกไปก่อนโดยการทำหนังสือขอให้ศาลเลื่อนออกไปนะคะงานนี้เพจดังเขาก็เปิดโหวตเลยค่ะคุณผู้ชมในวันประชุมสภาเนี่ยจำเป็นต้องมีคุณไอซ์อยู่ในวันประชุมสภาหรือไม่ผลโหวตจะเป็นอย่างไรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันดูค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญได้นัดพิจารณาคดีแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติในกรณีที่ศาลอาญาส่งคำโต้แย้งของจำเลยนางสาวรักชนกศรีนอกในคดีอาญาเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสอง ว่าพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก และมาตรา สามสิบสี่ หรือไม่ค่ะซึ่งผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเอกฉันท์นะคะวินิจฉัยบอกว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง และวงเล็บสาม ไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก และมาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่งค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนางสาวรักชนกศรีนอกสสกทมพรรคก้าวไกลก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เลยค่ะถึงกรณีมีนัดฟังคำพิพากษาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะว่านับถอยหลัง สิบสาม วันฟังคำพิพากษาเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหลายคนคงทราบข่าวเรื่องศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องที่ไอฟ้องว่ากฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ขัดรัฐธรรมนูญนั้นนั่นหมายความว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ศาลอาญารัชดาก็จะอ่านคำพิพากษาคดี หนึ่งหนึ่งสอง ของไอซ์คดีหมายเลขดำที่ออ่าง หกแปดสามทับสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โจทก์ที่ยื่นฟ้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พรบคอมพิวเตอร์ คดีก็ดำเนินมาจนถึงวันนี้ นับถอยหลัง สิบสาม วัน ฟังคำพิพากษาในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากวันนั้นเป็นวันแรกของการเปิดสมัยประชุมสภา โดยจะมีการประชุมสภา ไอซ์จึงทำหนังสือเพื่อขอเลื่อนฟังคำพิพากษา เนื่องจากติดประชุมสภา ซึ่งต้องแล้วแต่ดุลยพินิจของศาลว่าจะให้เลื่อนหรือไม่ นางสาวรักชนกยังระบุต่อไปบอกว่า คดีนี้สามารถมีคำพิพากษาออกได้สองแนวทางคือ หนึ่ง หากศาลตัดสินว่าไอซ์ไม่มีความผิดทุกอย่างก็จะจบลง ถ้าอัยการไม่อุทธรณ์ สอง หากศาลตัดสินว่ามีความผิด ซึ่งก็แบ่งออกเป็นสองแนวทางย่อยนะคะ คือศาลตัดสินว่ามีความผิดโดยให้รอลงอาญา คดีนี้ก็จะสิ้นสุดเหมือนกันถ้าไม่มีการอุทธรณ์ และศาลตัดสินว่ามีความผิดโดยตัดสินจำคุกระหว่าง สามถึงสิบห้า ปี หลังจากศาลตัดสินแล้วตามหลักการจำเลยสามารถประกันตัวได้ในศาลชั้นต้น เพื่ออุทธรณ์คดีและสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ ถ้าศาลให้ประกันตัวตามสิทธิ์ที่ถูกรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ ไอซ์ก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะคะ จนกว่าคดีจะถึงที่สิ้นสุด แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นถ้าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว และส่งตัวไอซ์เนี่ยเข้าเรือนจำ แม้แต่นาทีเดียวค่ะ ก็หมายความว่าสถานะสสที่ได้รับการเลือกตั้งมาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นด้วยคะแนนเสียงจากประชาชน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ก็จะสิ้นสุดลง และกกต.จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างค่ะ นางสาวรักชนกยังบอกด้วยนะคะว่าในฐานะประชาชนเนี่ยแน่นอนว่าไอซ์ยินดีที่จะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในการพิจารณาคดี หนึ่งหนึ่งสอง ถึงแม้ว่าจะเห็นว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นมีปัญหาทั้งข้อกฎหมายและการบังคับใช้ก็ตาม และไอซ์ก็เป็นหนึ่งเสียงที่สนับสนุนนโยบายของพรรคก้าวไกลในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยในฐานะสสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนตระหนักดีว่าการทำหน้าที่เป็นปากเสียงของประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งไอซ์เนี่ยจะพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะรักษาสถานภาพที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนตามสิทธิที่พึงมี ทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของไอซ์หรือพรรคก้าวไกล แต่เป็นการยืนยันเจตจำนงของประชาชนที่ลงคะแนนให้ไอซ์ในฐานะตัวแทนของพรรคก้าวไกล ไอซ์ไม่ร้องขออะไรมากไปกว่าสิทธิที่พึงได้รับตามรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามสุดท้ายนางสาวรักชนกนะคะ ก็ระบุบอกว่าขั้นต้นเนี่ยไอซ์ก็จะทำจดหมายขอให้เลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไป ให้ไม่กระทบกับภารกิจในฐานะผู้แทนราษฎรที่กินภาษีประชาชน เพื่อให้การทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนประชาชนในสมัยประชุม ไม่ว่าจะการพิจารณากฎหมายการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี การอภิปรายในโอกาสวาระต่างๆ รวมทั้งการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือแม้กระทั่งร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท ที่รัฐบาลจะเสนอเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา ขณะที่เพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรค่ะก็โพสต์ข้อความถึงเรื่องดังกล่าวว่าทุกคนคะเปิดโหวตค่ะพี่ไอซ์มีคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ศาลจะอ่านคำพิพากษาวันที่สิบสามธันวาคมนี้แต่จะทำการเลื่อนขอเลื่อนออกไปค่ะหนูขอถามพี่ๆว่าใครเห็นว่าไม่ต้องเลื่อนพี่ไอซ์ไม่จำเป็นต่องานสภากดหัวเราะใครเห็นว่าสมควรเลื่อนเพราะสภาเนี่ยขาดพี่ไอซ์ไม่ได้เลยกดหัวใจซึ่งเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมาค่ะก็มีผู้ใช้ Facebook เนี่ยเข้ามาร่วมโหวตนะคะโดยกดหัวเราะค่ะคุณผู้ชมกดหัวเราะไปแล้ว สองพัน กว่าคนค่ะกดหัวใจเนี่ยแค่สี่คนเองค่ะ ส่วนทางด้านอาจารย์อุไรวรรณก็กล่าวถึงไอซ์รักชนกบางช่วงตอนบอกว่าวันนี้มาพูดถึงเรื่องไอซ์รักชนกศรีนอกซึ่งทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินเป็นเอกฉันท์ว่าการที่เธอพูดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญเรื่องของมาตรา สิบสี่ การใส่ข้อมูลเท็จลงในคอมพิวเตอร์ถ้าไม่ใช่สิ่งนี้แล้วคุณไอซ์รักชนกก็จะต้องไปสู้หน้าตามาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เอามากๆ
สวัสดีค่ะอุไรวรรณเอกพันธ์ค่ะวันนี้นะคะก็มาพูดเรื่องของคุณไอซ์รักชนกศรีนอกนะคะซึ่งเมื่อวันวานศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้ตัดสินเป็นเอกฉันท์นะคะว่าการที่เธอพูดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ นั้นนะคะไม่นะคะขัดกับกฎหมายและรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องของมาตรา สิบสี่ การใส่ข้อมูลเท็จลงในคอมพิวเตอร์นะถ้าไม่ใช่สิ่งนี้แล้วเนี่ยคุณไอซ์รักชนกเนี่ยก็จะต้องไปสู้มาตรามหนึ่งหนึ่งสองนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยที่เรากำลังมีปัญหาเรื่องของโควิดซึ่งเป็นกันหมดทั่วโลกแล้วเราก็ต้องการวัคซีนและทั้งโลกเนี่ยก็ต้องการวัคซีนเหมือนกันนะการได้มาของวัคซีนน่ะนะคะเป็นไปได้ยากนะคะและเราก็รู้กันว่านะคะสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นช่วยเราทั้งเครื่องมือแพทย์ทางงบประมาณแล้วก็วัคซีนพระราชทานเราจึงจำคำว่าวัคซีนพระราชทานรถพระราชทานแต่ผู้หญิงคนนี้นะคะกลับไปทวิตเตอร์ว่านะคะการที่เราขาดแคลนวัคซีนเนี่ยเป็นเพราะรัฐบาลเนี่ยนะคะร่วมกับสถาบันนะคะในการผูกขาดวัคซีนการผูกขาดก็คือการเก็บเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนะเธอยังบอกให้คนไทยนะร่วมกันใส่ชุดสีดำเพื่อที่จะไว้ทุกข์ให้กับสถาบันและเธอเอ่ยพระนามในหลวงรัชกาลที่สิบนะ เมื่อไม่เกี่ยวแล้วไม่ขัดแล้วเพราะฉะนั้นความผิดของคุณนะคะมันไปอยู่ที่มหนึ่งหนึ่งสองที่คุณจะต้องไปสู้ต่อไปว่าความผิดมหนึ่งหนึ่งสองก็คือการหมิ่นประมาทนะคะกล่าวอาฆาตมาตร้ายนะคะต่อพระมหากษัตริย์นะคะรัชทายาทหรือผู้แทนพระองค์อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบปากของคุณเองนะคะปากที่เกิดมาพูดสิ่งดีไม่เป็นเป็นพิษกับตัวเองแล้วก็ไปทำร้ายผู้อื่นนะคะด้วยหัวใจอันตกต่ำของตัวเองคุณไปสู้กับหนึ่งหนึ่งสอง และมันแน่นอนอะนะคะสิ่งที่คุณทวิตเอาไว้นะมันเป็นอักษรใช่ไหมคะตัวอักษรมันพลิกกลับไม่ได้ค่ะคำไหนมันเป็นคำนั้นมันอักษรทุกตัวอักษรมันได้จัดการนะคะไอเรียบร้อยเลยค่ะว่าคุณนะคะพูดถึงพระองค์นะคะ ให้เสียหายขนาดไหนพวกคุณนะคะไม่ต้องการให้ประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์พวกคุณไม่ต้องการให้คนไทยรักแล้วก็เคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ต้องการให้คนเห็นความดีของสถาบันพระมหากษัตริย์คุณก็ทวิตเตอร์นะคะใส่ความพระองค์ท่านซึ่งความผิดแบบนี้นะคะถ้าสมัยโบราณคุณจะโดนอะไรทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นความผิดนี้ใหญ่หลวงแล้วครูว่ารอดยากค่ะเพราะว่าตัวอักษรมันเปลี่ยนไม่ได้มันไม่ต้องสืบพยานมากมายตัวหนังสือมันไม่เคยพลิกลิ้นเหมือนกับคนค่ะความที่คุณนะคะไม่รู้จักบุญคุณเนรคุณนะคะต่อเจ้าของแผ่นดินนะคะเนรคุณนะต่อชาติต่อแผ่นดินของตัวเองนะคะแล้วก็มอมเมานะคะสิ่งที่ทำเนี่ยก็พยายามให้คนอื่นนั้นเชื่อตามความคิดชั่วๆของตัวเอง คุณจะต้องเป็นตัวอย่างในความรับผิดชอบที่คุณกระทำต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะรับประกันค่ะว่าสิ่งนี้มันไม่จบลงแค่วันนี้คุณน่ะนะคะถือว่าตายทั้งเป็นเพราะอะไรคุณรุ่นคะเพราะปากของคุณก็ไม่รู้จะโทษใครก็โทษตัวคุณเองนะคะสมควรที่สุดแล้วค่ะ
แหมก็ทำตัวเองทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะไปโทษใครเหมือนกันละค่ะพอถึงวันใกล้วันจริงเข้ามาแล้วคุณไอซ์ก็ทำหนังสือขอเลื่อนนะคะเพื่อให้ศาลนั้นใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาว่าจะสามารถเลื่อนอ่านคำพิพากษาจากวันที่ สิบสาม ธันวาคมไปได้หรือไม่นะคะส่วนความคืบหน้าจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวทีมข่าว STALKER ก็จะเกาะติดเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ